เภสัชครับ ชาเนี่ยเป็นสารก่อมะเร็งหรือเปล่าครับ ก่อนอื่นเลย คุณลูกค้าได้รับข้อมูลมาจากไหนครับ พอดีเห็นในไลน์กลุ่มนะครับ หลังจากได้รับข้อมูลแล้วได้ลองสืบค้นข้อมูลดูหรือเปล่าครับ ไม่เคยสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมเลยครับ งั้นเราลองมาสืบค้นข้อมูลไปพร้อมกันดูไหมครับ ได้ครับ เข้าเว็บ IARC นะครับ หรือว่าสถาบันการวิจัยมะเร็งนานาชาตินั่นเองครับ สถาบันนี้เนี่ยเขาก็จะมีการจัดประเภทเลยนะครับว่าถ้าเป็นกลุ่มที่1เนี่ยก็คือจะเป็นสารก่อมะเร็งนะครับ ซึ่งค่อนข้างมีหลักฐานแน่ชัดแล้ว 2A กับ 2B เนี่ยอาจจะมีหลักฐานไม่เพียงพอนะครับที่จะสรุปได้ว่าเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์ แต่ว่าในสัตว์ทดลองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีข้อมูลเพียงพอแล้วนั่นเอง ส่วนกลุ่ม 3 นั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้จัดกลุ่มนะครับว่าเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์ วันนี้ก็ได้โหลดเข้ามาอยู่ใน iPad แล้วนะครับเนาะเราก็ลองมา search ดูได้เลยนะ สมมติเราอยากรู้ใช่ไหมครับว่าชานะภาษาอังกฤษชาเนี่ยยังไม่ได้ถูกจัดกลุ่มนะครับเป็นสารก่อมะเร็งนะครับเนี่ยชาเนี่ยก็มักจะมีคาเฟอีนอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าคาเฟอีนเนี่ยก็ยังไม่ถูกจัดให้เป็นสารก่อมะเร็งนะครับแต่อย่างสารก่อมะเร็งที่เรารู้จักกันดีนะครับก็คือบุหรี่นั่นเอง ไม่ว่าจะสูบเองนะครับหรือว่าได้รับมาจากผู้อื่นก็ตามเนี่ยอย่างไรก็ดีเนี่ยก็เป็นสารก่อมะเร็งนะครับอยู่ในกลุ่มที่1เลยค่อนข้างแน่ชัดแล้วนะครับว่าเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์ ข้อมูลในโลกออนไลน์มีอยู่อย่างมากมาย หากเราต้องการทราบข้อมูลที่แท้จริง เราควรสืบค้นข้อมูล หาหลักฐานที่แน่ชัด เพื่อยืนยันผลที่ถูกต้อง หรือหาข้อมูลจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือ บุคคลที่น่าเชื่อถือด้วยนะครับ